นี่ครับโน่นโน่นโน่นปลากดปลากดเยอะไหม
เนี่ย ตะแกรงอ่ะ
เอออยู่กลางๆนะ เฮ้ยนู่นลอย
อ่า ไม่มีอ่ะไม่ได้
ซุ่มยิงที่ไหนไป นี่ครับ นี่ หมดแล้วเนี่ย ปลาเต็มเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ขึ้นเต็มมาเลย
กระเด็น
เป็นตัวดำๆเลยไหม ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องลุงน้อย Channel นะครับวันนี้ลุงน้อยมาที่ฝายนะครับ ตำบลดอนตาลอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะ เดี๋ยวมาดูปลาครับวันนี้ปลาบอกปลามันขึ้น นี่ครับ คนมาเยอะนะตอนนี้ประมาณสี่โมงกว่านะ นุ่น ปลาขึ้นครับ ตอนนี้จะเป็นฝายนะครับเป็นฝายน้ำล้นนะ ตรงนี้ครับผม นี่ครับโน่นโน่นโน่นปลากดปลากดครับ เอาปืนมา เอาไม้มายิง ปลาอะไรกระแยง
แย่ครับ
ปลากดเยอะไหม
เนี่ยตะแกรงอ่ะสุดยอด
เออสุดยอดนะ
โอ้โห
ปลากดขึ้นเยอะไหม โอ้น้ำกำลังไหล ดูดูดูโน่นโน่นกำลังซุ่มซุ่มซุ่มโจมตีอยู่ อ๋อทอดแหก็มีเห็นไหม
เล็กเล็กไม่
ได้ไหมปลากระแยง ปลากดเหรอ ปลาอะไรขึ้นเยอะ
ปลาปลาอะไรขึ้นเยอะ ไม่รู้ค่ะ
เออ มันเป็นไรทำไมถึงขึ้นอ่ะน้ำมันใหม่อ่ะ นั่น
ใช่ปะเออ เออพอชักแล้วพอ
ปลา
โอ้โหดูความรู้เหี้ยเมื่อกี้ตีน้ำจุก
ขาวปลา
ตีเร็วเลย
ติดละ
ตีแล้วมันพอยพอยพอย
อืม
อ่าหนึ่งตัวแล้ว
อืมได้เยอะอยู่
โอ้โห ไม่อยากทอดเองอะแล้วหน้าปลามขึ้นเห็นปะนะ
เออนู่นนู่นนู่นอยู่กลางๆนะ เฮ้ยนู่น
อ่า
เอ๊ะฮะโอ้ยโอ้โห
ลอยหัวเต็มเลยครับ
ไปเลยให้ดี
<laughs> นู่นลอยหัวอยู่
เหี้ยน้ำตีกูจุกเหี้ย
เดี๋ยวลอยหัวเลยนะ นี่ครับ หวานไม่ถึงเนาะนู่นโน่นนู่นนู่นอยู่กลางหนองนู่นครับนู่นครับปลา
เหี้ยน้ำ ตอนตอนเรากระโดดกระโดดโทษทอดไงโอ้โหปั๊บ
เออ จุกเลย
เอาถึงถึงนู่นตลาดนู่นก่อน
ไอ้เยี่ยมเปรมก็ช่วยสิ
อืม
โอ้ย ภาพไม่ดี
เออหักเงี้ยงั้นแหละ
หวานทีเดียวนะ ดูดูดู
โอ้ที่ที่ก็ได้นู้นที่เดียวนะ
หลายทีนี่ เนี่ย
ทำอะไรอ่ะ รอบ เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มามาหมดแหละ
มานพ่อจะหมดแล้ว
ไป
มาพ่อจะหมดแล้ว
ปลากระแยงปลานั่น ปลาขาวปลาสร้อยเนาะ
ต้องมาป่าไปแม่ปุ่นเลยเรียกกันไอ้น้ำเช้า
ชมวกมีนะ ปลากดมีไหมปลากดตัวใหญ่
ไม่มีอ่ะผู้ใหญ่
ไปซุ่มยิงที่ไหนไปซุ่มยิง
แต่ แต่นั้น
อืม
ตัวเล็กนะเพราะเองถึงต้องเห็นนะ น่าตายนะ
นั่นครับ ไปชมปลา พิกัดนะครับตำบลดอนตาลอำเภอเมืองสุพรรณบุรีมีแหมี ฉมวก ในถุงโอ้เนี่ย
บ้านเลย
ทอดแหนะดูนี่ โอ้โห เยอะเลย นู่นลอยหัวอยู่เนาะ ปลาขาวปลาสร้อยเนาะ อันนี้รอปลาใหญ่เหรอ
รอมันรวมกันมันแตก
อ๋อมันแตกอยู่ ปลากดมีไหมกดตัวใหญ่ แล้วเขาไปยิงมาที่ไหน
แค่ขยง โคตรมันก็มีมั้ง
อืม แต่ปลาปลาสร้อยปลาขาวเยอะ ได้แล้วครับ อืม แล้วไปแล้ว <coughs> ลึกนั่นน่ะ มันขึ้นทางโน้น
มาแล้ว โทษเด็ดนะ
ขึ้นทางนี้ครับผม น้ำ
ก็เดี๋ยวปลามัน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 ไม่อยู่ตรงนี้แหละ
เนาะ มันมารวมอยู่นี่หมด
ไอ้เหี้ยพูดมันน่าอร่อยอ๋อนี่
ได้แน่นอนครับ ชมก่อน
โอ้ถ้ามาเช้าเช้าจะเต็มคลอง
เช้าเหรอเออเช้าผมผ่านไปคนคนไม่เยอะหรอก ประมาณเจ็ดโมงกว่า เช้าขึ้นเยอะกว่านี้
เต็มคลองเลย นี่มันตายแล้วออกซิเจนนั่นเลย
เออ ใช่ใช่ เช้าเช้ามันอากาศไม่มีแดดไม่ออก ปลากระแยง โอเคครับพี่ เล็กทอดกรอบ
ครับ
<laughs>
ใส่เกลือ
ใส่เกลือ
ถ้าฝนตกมันก็ไม่ขึ้นแล้วนะนี่น้ำมันเน่าอ่ะ
เออ น้ำเสียเนาะ <coughs> เอาไปดูเซียนก่อน <coughs> เซียนแหสุพรรณ นู่นแหละเป้าหมายอยู่นู่นไกล ไปถึง
วางมาเริ่มวางแล้ว
อืม โอ้ปลาขึ้นเยอะเช้าๆเยอะกว่านี้อีกนะ มารวมเป็นแผลเลยเป็นแพงเลย โอ้เป็นสายเลยนู่น อืม จุดกลาง
เฮ้ยข้าเก่งไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
เนี่ย
เออ ถอดเกงออก
ร้อนเลยเหี้ย
เอาใหม่เอาใหม่
เหี้ยนุ่งเกงในตัวเดียวทอดได้ดู
นี่มันขึ้นเรื่อยๆมา
โอ้
อืมตักได้เลยเนี่ย ตักเอา <coughs> ตักเอาก็ได้เนอะเนี่ยนะ ปลา ปลาขาวปลาสร้อย อืม ก็เดี๋ยวเอาปลา เยอะไหม
ถ้าถอยจะถอยให้นู้นเลยนะเขากลาง
อืม นี่ครับ
กลางไอ้ที่มันลอยเยอะๆนะ
นี่ลอยหัว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็พอแล้ว
เนี่ยฝายนะครับฝายสุพรรณบุรี
เออรู้ถอยไม่ไงถอยขึ้น
บนดอนตาล นี่ไปดูนั่นขึ้นหัวอยู่นู่นไม่หวานเลย
นู้นพอกล้องมันมุนเขาใหม่แล้วมุนเขามาถอยแบบพอด
อืมก็กล้องขึ้นก่อน
เอาพี่เจ๊
นี่มันมาล้อมรวมหัวอยู่นี่หมดแล้ว อืม ขึ้นหมดเลยเนี่ย นี่ เต็มเลยครับ นี่ เต็มหมดเลยนะเนี่ยขึ้นตามปัดปักปอดเนี่ยครับ เต็มหมดเลยเนี่ย เป็นปลาเล็กปลาเนี่ย อืมเต็มหมดเลยเนี่ย อืม เยอะแยะเลยปลาเต็มเต็มไปหมดเลยครับเนี่ยเดี๋ยวข้ามไปดูที่สะพานนะครับผม ตรงนี้สะพาน ผ่านเรื่องเมืองสุพรรณบุรีนะครับ เดี๋ยวมีปลากดเดี๋ยวไปดูกันมันปลาใหญ่นะ ไปดูปลาใหญ่ นักล่าปลามาแล้ว มีซุ่มปลาตัวใหญ่นะ ซุ่มเอาปลาใหญ่ สมวกสมวก หาปลาอะไรครับ
ได้แต่ฝาโพจะได้คนหายครับ
หาตัวใหญ่ๆเนาะ ปลากดมีไหมพี่
ไม่
อืมยุบยับยุบยับอยู่ น้ำมันเสีย อากาศไม่มีเนาะ ลอยหัว
โอเค
นี่ มันตัวใช่ไหม นี่ขึ้นมาไม่ใหญ่
ได้นะทั้งหนึ่งว่านะ
พี่ เอ๊ะ ปลาอะไรพี่ ปลากดมีไหม โอ้ ขึ้นทุกที่อะปลานั่น ตัวใหญ่อย่างนี้
เพราะอะไร
มีทุกปลาปลาซิวปลาสร้อยปลาขาว
กับข้าวเหรอ
ปลากระแยง ปลากดไม่มีกดซุ่มเอาที่ไหนตัวไหน
มานานเลยมัน
เออ โอ้ยมันมาแต่เช้าเนี่ยขึ้นแต่เช้าก็มี เช้ายิ่งเยอะกว่านี้อากาศ มันอากาศไม่มีมันขึ้นเยอะ ขึ้นมาดูดิ ตายก็มีนะตัวตายก็มี มีคนอยู่ใต้สะพาน <laughs> อืม ตัวใหญ่คัดมาเลยเนี่ย
คัดเอา
คัดเอาเลยตัวใหญ่ เรียบร้อยนะ ขึ้นเต็มหมดเลย
นี่เป็นปลาข้าวเลย
อืม
หมูเนี่ย
อืมถ้าอย่างนั้นเขาจะเข้าท่าหน่อย
อืม มาแล้วมาแล้ว อืม ขึ้นเต็มเลย ปลาเนี่ยเยอะนะ ได้ไหมครับ
ได้อยู่ครับพี่
ชมหน่อยนะ มาแต่กี่โมงโอ้โห ปลาสลิดมีหมดเลยมาแต่เช้าเลยเหรอ
ใช่ ใช่ครับ มาแต่เช้า มาแต่เด็ก
ตัวดำๆเลยนะใหญ่เลย
ใช่
ปรากฏมีมั้งป่ะล่ะ
ไม่มีครับ
อืม เยอะแล้วนะ
ใช่
โอเคขอบคุณครับผม <laughs> ชมบรรยากาศ คนกำลังมา โน่น ใต้สะพาน หวานอยู่ที่เดียวไม่ต้องย้ายที่ก็ได้เนาะ
ใช่
จะมาเรื่อยเลย ช้อนเอาก็ได้
ปลามันหยุด ใต้สะพานเนี่ย
ใต้สะพานเนี่ยใต้สะพาน นี่ไม่ต้องเต็มถังได้เลย น่าขึ้นทั้งวันเลยนะวันนี้ ซุ่มตัวใหญ่ๆ อ่ะ ครับ มันก็ขึ้นเต็มหมดนะ ถึงก็ได้อยู่ ปวดเมื่อยเลย <laughs> ปลาเล็กปลาน้อยเนี่ยนะ เนี่ยปรากฏใครเอา เนี่ยปรากฏอยู่เนี่ย ปรากฏปรากฏ นี่งับงับงับอยู่เนี่ย เอาป้าปรากฏอ่ะ ปรากฏ เล็กมานี่ปรากฏ <laughs> ยังอยู่นะเนี่ย นี่ คาง ขาวๆนะ นี่
โอ้เนี่ย เป็นได้ไหมเนี่ย
ได้ไหม
จับได้เลย
จับได้ไหม อืม จับไม่ได้แล้วขึ้นใหม่ ไปกันนะ
อยู่ในยาแข่งยา
ยังยากเหรอ
อยู่ในยา
บรรยากาศนะครับผม ที่ฝาย ฝายน้ำล้นตำบลดอนตาลอำเภอเมืองสุพรรณบุรี โอเคครับผม แล้วก็จบรายงานข่าวก่อนนะครับผม เจอกันคลิปใหม่นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับลุงน้อยด้วยนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ